น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ธนาคารกรุงเทพ
วู้ดดี้เชื่อว่าสี่ปีที่ผ่านมาทั้งหนูดีและวู้ดดี้เองก็คงจะผ่านอะไรกันเยอะมาก แต่สิ่งที่เราเจอทั้งคู่ก็คือคำว่าสมาธิ วันนี้ที่เรามานั่งคุยกับหนูดีเนี่ยเราจะมีโฟกัสหรือเราจะมีประเด็นที่เราอยากจะมุ่งเน้นไปแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งในครั้งนี้คือการนั่งสมาธิวิธีไหนที่มัน work ดีเพราะว่ามันมีหลากหลายมากบางคนก็เข้าวัดแล้วก็จะมีการอ้างอิงหลักสูตรของหลวงพ่อนู่นนี่นั่น
การทำวิจัยเรื่องสมาธิแบ่งหลากหลายมากเลย เช่นจะมีสายของเอ่อท่านมหาริชีก็จะเป็นเป็นที่เขานั่งสมาธิแล้วก็เรียก transcendental meditation
ครับ
เพื่อนดีหลายคนที่นั่งบอกว่าจะมีความรู้สึกว่าเหมือนลอยได้อันก็เป็นสายหนึ่งหลังจากนั้นก็จะมีที่เรียกว่าวิปัสสนา meditation ก็เป็นอีกสายหนึ่งเลย แล้วก็จะแบ่งแยกย่อย เพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งศึกษาสมาธิของพุทธเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าไม่มีคำว่า the Buddhist หรือว่า the Buddhist thinking จะมีแบบ a Buddhist คือ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีคิดแบบวู้ดดี้อันนี้เป็นวิธีคิดของหนูดี อันนี้เป็นเถรวาทอันนี้เป็นหินยานมหายานคือจะแยกเยอะมาก
ครับ
เขาจะไม่กล้าเคลมว่านี่คือพุทธ แต่เขาจะพูดว่างั้นมาพูดกันในสิ่งที่ร่างกายทำแล้วกัน
เอาแบบง่ายๆเลยแบบเบสิกเลยดีกว่าเรานั่งกันยังไงได้บ้างที่ไม่ต้องอิงเรื่องศาสนา
อ่า อธิบายดูอธิบายในแบบหนูดีเนาะถ้าใครนั่งสายท่านอาจารย์โกเอนก้าแล้วอย่าว่าเดี๋ยวอธิบายผิดนะนี่เป็นการตีความของหนูดีคนเดียวที่ใช้ได้ผลที่ทำเช้าเย็น
อืม ครับ ครับ
นะคะคือไม่ว่าหนูดีจะเห็นอะไรสมมติดีนั่งลงปุ๊บหนูดีเห็นอะไรเคยทำให้เสียใจในอดีตรู้แล้วนี่คืออดีตรู้แล้วจบอยู่ในปัจจุบันแล้วสิ่งที่ท่านสอนเยอะมากคือเวทนานะคะถ้าแปลเป็นวิทยาศาสตร์คือ
ครับ
body sensations คือสิ่งที่เกิดขึ้นทางกายเช่นหนูดีสังเกตเมื่อก่อนเนี่ยเวลารู้สึกกลัวจะรู้เลยว่าเรากลัวเช่นไปเมืองนอกคนเดียวบ่อยมากกลัวรู้แล้วว่ากลัวแต่ไม่เคยรู้ว่าความกลัวเกิดตรงไหนของร่างกายไม่เคยรู้เลยรู้แต่ว่าอะไรทำให้กลัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนั่งวิปัสสนารู้ละความกลัวดีมันอยู่แถวเนี้ย
อืม ครับ
คือรู้เลยว่าแถวเนี้ยสั่นหมดเลยอะสั่นแล้วก็หลังจากนั้นมือจะสั่นแล้วก็มือเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูในเรื่องของวิทยาศาสตร์ร่างกายก็คือมันพยายามรวมพลังงานเข้าสู่ศูนย์กลางเพื่อให้เราเตรียมหนีหรือเตรียมวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เขาเรียก extremity คือแบบปลายมือปลายเท้ามันเย็นอยู่ละนะเพราะมันรวมพลังเข้ามาศูนย์กลางแต่เราดูได้พอรู้ได้เนี่ยหรือโกรธเมื่อก่อนพอโกรธเนี่ยจากหนึ่งถึงสิบเนี่ยไปเร็วมากเลยถ้าถึงสิบไม่มีใครห้ามได้ละแต่พอนั่งวิปัสสนาเนี่ยหนึ่งก็เห็นสองก็เห็นสามมันจะหยุดได้ประมาณนี้แล้วมันก็รู้ด้วยนะว่ามันมันอยู่แถวไหนในร่างกายซึ่งตรงนี้ช่วยมากสำหรับหนูดีวิปัสสนามีเท่านี้เลยค่ะตามสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายท่านแล้วก็ที่น่าตกใจมากคือไม่เคยรู้ว่าจิตหนูดีอะพูดมาก
แต่ตัวจริงก็พูดมากนะฮะไม่ไม่ไม่แต่ว่าผมก็เป็นเราเกิดมาคุยไง ไม่มันเสน่ห์ของคุณอยู่ตรงที่คุณพูดมากนี่แหละ ถ้าคุณพูดน้อยเนี่ยผมไม่มานั่งถ่ายรายการนี้แน่นอน แล้วคุณผู้ชมคงไม่อยากจะดู แต่แต่ในหัวคุณก็จะพูดแบบนี้เยอะ
คืออันที่มันฮามากนะคะไปอยู่สิบวันเราจะคิดว่าโหโลกนี้วุ่นวายมากเลยก่อนครับโลกนี้มันวุ่นวายจริงๆเลยเนาะเราต้องไปอยู่สงบสงบ
ๆครับ
ไม่ให้ใครมาพูดกับเราโอ้สามวันแรกอะเราที่เห็นตัวเองพูดกับตัวเองตลอดเวลาแบบอ๋อที่มันวุ่นวายมันคงเราเนี่ยแหละมันคงไม่ใช่โลกหรอกเราก็ได้เห็นตัวเองทีนี้เขาบอกว่าให้ค้นหาตัวเองเนี่ยคือเป๊ะเลยอะมันเห็นทุกอย่าง
น่าน่าสนใจนะ บางคนที่บอกว่า โอ้โหโลกนี้มันยุ่งเหยิง เครียดปวดหัว แต่ปรากฏว่าจริง ๆ เสียงที่เขาได้ยินคือเสียงตัวเขาเอง ที่บ่นตลอดเวลาว่าโอ้โหงานมันเยอะมันแย่มันร้อนมัน
ใช่ คนนู้นเป็นงั้นคนนั้นเป็นงี้
โลกจะแตกโน่นนี่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่บอกว่าโอ้ชีวิตดีมากทำไมชีวิตที่เงียบเพราะว่าจิตของเขาค่อนข้างจะนิ่งเงียบ
สงบได้ง่ายหรือเขาตัด Data เป็นหรือเขาไม่เก็บ storage มันไว้เพราะฉะนั้นไอ้การที่ไปอยู่คนเดียวสิบวันเนี่ยมันเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เป็นเราพูดกับตัวเอง
โอ้ คือตอนนี้ถ้าใครฟังเราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะงงว่าพูดอะไรกันสองคนนี้นะฮะ
เอาดูแต่กลับมา
พูดพูดภาษาคนหรือภาษาไทยหน่อยได้ไหมงั้นเอางี้ดีกว่าเพื่อทุกคนเนี่ยเราจะมามองการนั่งสมาธิแบบเป็นสินค้า
ทำไมวะ
การนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิสำหรับวู้ดดี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบในยุคสมัยนี้เลยก็เหมือนกับ Airplane Mode เปิดปุ๊บ ไอ้มือถือหรือว่าร่างคุณก็จะไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น มันจะปิดกั้นไม่ให้อะไรไหลเข้ามาในหัวคุณหรือเข้ามาในมือถือง่ายๆและคุณจะได้ทบทวน
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับมือถือรูปที่คุณสะสมไว้
อ๋อ
ข้อความที่คุณมีอยู่ อันนี้ในมุมมองวู้ดดี้นะ แล้วคุณก็พิจารณาดูว่าอ๋อคุณมีภาพแบบนั้นคุณเป็นคนอย่างนี้ คุณชอบกินเยอะ คุณกินน้อย คุณออกกำลังกายเยอะนะ คุณพิจารณาตัวเอง ดังนั้นคิดดูสิว่าถ้ามนุษย์เราเปรียบเสมือนมือถือ แล้วคุณไม่นั่งสมาธิเลยเนี่ย เหมือนกับว่าคุณ ปิด Airplane Mode ตลอด ให้ Data มันไหลเข้ามาแล้วไม่เคยจะปิด switch off
ไม่มีฟิลเตอร์ด้วย
มือ ไม่ไม่มีการกรอง
ใช
แต่ถ้าคิดดูว่ามือถือหรือร่างของคุณมันน่าสงสารขนาดไหน
่
วันหนึ่งคุณไม่รู้ตัวมันระเบิดนะ
อืมใช่
นี่คือ มุมมองจากเซลล์ที่จะขาย
ซื้อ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 ไหมซื้อทีมงานซื้อไหม
<laughs> สมาธิ ถามทีมงานซื้อไหมเข้าใจไหมเข้าใจนะ
ฟรีด้วยอ่ะ product นี้ฟรีด้วย
ฟรีครับ
ฟรีด้วย
อ่ะตาหนูดีบ้างครับ
หนูดีมองว่าเป็น product ในชีวิตประจำวัน
ครับ
เนาะก็เป็นอะไรที่ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนดีจะขายคอร์สเรียนว่ายน้ำก็ได้เพราะอันนี้อาจารย์ดีเปรียบเทียบมาดีชอบเราจะต้องว่ายน้ำเป็นก่อนที่เราจะต้องว่ายน้ำจริงๆพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะไปเที่ยวทะเลแล้วเรานั่งเรือถ้าเรือมันจะจมเนี่ยเราต้องว่ายน้ำเป็นก่อนพูดง่ายๆเราต้องฝึกและเทรนนิ่งในสถานการณ์ที่ปลอดภัยและไม่มีเหตุร้ายเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุร้ายเราจะได้ว่ายน้ำเป็นพูดง่ายๆว่าถ้าเรือจมแล้วเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำตอนเรือมันล่มอะยังไงก็จมน้ำตายเราก็จะเห็นคนจำนวนมากอกหักฆ่าตัวตายเพราะไม่เคยได้ฝึกวิธีการรับมือกับอกหักหนูว่ามันเหมือนออกกำลังอะอย่างท่านที่จะออกกำลังให้ได้ผลเตรียมชุดออกกำลังแล้วนาทีที่จะวิ่งออกกำลังไม่ต้องคิดว่าหนนี้จะออกไม่ออกถึงเวลาใส่รองเท้าวิ่งออกจากบ้านไปเลยไม่ต้องคิดอะไรอีก
อืม หนึ่งนาทีในการทำสมาธิแบบง่ายที่สุดเนี่ยเราควรจะทำกันยังไงดีเปิดตาหลับตาคิดอะไรสักหนึ่งนาทีแล้วกันหนูดี
ต้องบอกว่ามันมีหลายวิธีมากวันนี้เป็นวิธีที่หนูดีพบว่า
ครับ
work สำหรับตัวหนูดีถ้าไม่ได้นั่งสมาธิอยู่เนี่ยแหละคือสมาธิ
ครับ ครับ
หนูดีรู้ว่าดีอยู่คุณวู้ดดี้หนูดีรู้ว่านี่คือสภาพแวดล้อมวันนี้ในเมืองไทยเวลานี้เรารับทราบเรารับทราบอุณหภูมิที่ตกกระทบร่างกายเรารับทราบท่านั่งของเรา มีทีมงานถ่ายอยู่มีแล้วเราก็สามารถรับรู้ได้ว่าขณะนี้เวลาที่เราจะถ่ายทอดคนดูก็จะดูเราอยู่คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรารู้ เท่านี้เลยค่ะแล้วก็พูดก็ไม่ต้องพูดให้ช้ากว่าปกติคิดไม่ต้องคิดให้ช้ากว่าปกติเนี่ยแหละคือเมื่อออกจากสมาธิเราเอามันติดตัวมาด้วยในชีวิตประจำวันนี่คือสำหรับหนูดีนะคะเพราะฉะนั้นวิปัสสนาของดีนาทีนี้มันเกิดขึ้นอยู่ขณะที่ดีคุยกับคุณวู้ดดี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าฟังดูอาจจะซับซ้อนสำหรับบางคน หรืออาจจะง่ายสำหรับบางคน เราจะทำสมาธิกันแบบไม่ต้องหลับตาคือนั่งเฉยๆแล้วมองหน้ากันมองทีมงาน
มันแปลกจะไม่ทำแบบนี้
ทำไม่ได้
ไม่ทำเพราะว่าเวลาที่วิปัสสนาใช่ไหมคะเราก็อยู่กับเราเราก็หลับตาเรากลับมาเห็นข้างใน
ครับ ครับ
ว่ามันเกิดอะไรใช่ไหมคะแต่เมื่อลืมตาอย่างเงี้ยคืออย่างที่ท่านอาจารย์โกเอนก้าสอนเมื่อออกไปจากสิบวันใช้ชีวิตปกติขณะทำงานไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเราทำวิปัสสนาอยู่
อืม ครับ
อันนี้คือวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลายเป็นคนแปลกแยกในสังคม
อืม หนูดีได้แชร์เรื่องหนึ่งที่ ผมว่าถ้าใครฟังเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขคำถามมีอยู่ว่าหนึ่งใครสำคัญที่สุดสำหรับคุณสองเวลาไหนสำคัญที่สุด และสาม เรื่องอะไรสำคัญที่สุด
เวลาเนี้ยคุณวู้ดดี้สำคัญที่สุดสำหรับหนูดีเพราะคุณวู้ดดี้อยู่ในปัจจุบันของหนูดี
ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็เวลาปัจจุบันตรงนี้สำคัญที่สุดพอจบรายการนี้หนูดีไปทำอย่างอื่นดีทำอะไรกับใครเช่นดีไปอยู่กับเด็กหนูดีเปลี่ยนละนาทีนั้นเด็กคนนั้นสำคัญที่สุดสำหรับหนูดีเพราะเขาเป็นปัจจุบันเพราะชีวิตเราก็เป็นแค่ปัจจุบันที่มันต่อกันเท่านั้นเอง
แล้วเรามาพูดถึงความรู้สึกตอนนี้หน่อยดีกว่าว่านั่งคุยด้วยกันวันนี้
Oh, I love this.
มันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างณวินาทีนี้ผมก่อนเลยฮะให้วู้ดดี้ก่อน
ให้ให้
เรารู้สึกว่าเราเชื่อมต่อกันได้นะผมกับคุณสองคน เราเห็นเวลาคุณพูด
อืม
สีหน้าของคุณและอารมณ์ของคุณเนี่ยเรา เราสัมผัสได้เพราะเราได้ยินเสียงของคุณ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สมัยก่อนโดยเฉพาะอย่างตอนที่ถ่ายรายการ ก่อนหน้านี้สมอง สี่ปีที่แล้ว เรายังรู้สึกว่าบางทีเราจิตเราหลุดไป
อืม
เราไม่สามารถจะสบตาคุณสองดวงแต่วันที่เราเราสามารถมองเข้าไปในตาคุณ
อ่า
เรารู้สึกว่าเรามีพลังมากและคุณก็สัมผัส พลังนี้ได้เราไม่หลบ
อ่าใช่
เราเผชิญแล้วเราก็
ใช่อยู่ด้วยกัน
รับรับสิ่งนี้อยู่ด้วยกันทั้งคู่ณ
อ่า
ปัจจุบันนี้
อืม
และหนูดีนะ
หนูดีรู้สึกสำหรับหนูดีนะคะหนึ่งเลยเนี่ยความรู้สึกมันมาจาก ความยินดีก่อนเพราะว่ารู้ว่ามีเรื่องดีๆหลายเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตคุณวู้ดดี้ทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องการบวชที่แบบ มันเกิดความรู้สึกว่ายินดีค้างอยู่ในใจก่อนที่เราจะเจอกันวันนี้แล้วพอมาเจอกันในนาทีนี้เวลานี้หนูดีรู้สึกว่าหนูดีได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนใน เครื่องมือที่มันช่วยชีวิตหนูดีแล้วมันก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูง อยากให้คนที่ฟังเรามีโอกาสได้สัมผัสในสิ่งที่เราสองคนเนี่ยบังเอิญได้ไปสัมผัสหรือจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญไม่รู้แล้วเราก็แชร์ด้วยความเต็มใจไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการแชร์นี้ได้ประโยชน์แค่ว่าขอให้ชีวิตเขามีโอกาสได้สัมผัสสิ่งที่สวยงามนี้เหมือนที่เราสองคนมีโอกาสเพราะรู้สึกว่าเราได้ทำบุญด้วยกัน <laughs> รู้สึกว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาของการทำบุญ ก็ก็มันรู้สึกดี
อ่าวูดดี้มีความรู้สึกว่าเรา
อยากจับมือเราเหรอ
เราอยากจับมือคุณ เรารู้สึกว่าเราทำบุญ
อืม
โดยการสร้างวัดสร้างอิฐสร้างปูนมาเยอะมาก
อืม
เราถามว่าเราสามารถทำบุญผ่านทางรายการเราเองได้หรือไม่
ใช
และเราคิดว่าณวินาทีนี้ที่เราอยู่กับคุณตรงนี้เนี่ย
่
เรากำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่
ใช่
เพราะว่าอย่างที่เราศึกษากันมาถ้ารู้แล้วก็แชร์ต่อ
อืม ใช่
และถ้าเกิดว่า เขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร
อืม
และแต่อย่างน้อยต้องมีสักคนสองคน ที่เขาได้ พอคุยเรื่องสมาธิเสร็จแล้วมันก็แอบ สงสัยหรือถามเรื่องของโรงเรียนเธอไม่ได้นะครับคนได้ติดตามสื่อแล้วก็คงรู้ว่าหนูดีนั้นมีทั้งโรงเรียนอนุบาลแล้วก็โรงเรียนประถมนะครับบางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับเด็กน้อยๆที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนวันนี้คุณจะได้รู้แล้วครับและคุณจะได้เฝ้าระวังมากขึ้น
เวลาที่เราสอนเด็กคนจะถามว่าสอนเบบีให้ป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิดเมื่อเช้านี้เพิ่งจัดรายการวิทยุไปเอ่อ
ครับ
nursery crime ล่วงละเมิดเด็กในวัยเตรียมอนุบาล
หืม
ซึ่งแบบพ่อแม่ถามดีทุกครั้งแล้ว สอนลูกวัยเตรียมอนุบาลไม่ให้ถูกล่วงละเมิดสอนยังไงเราไม่อยากให้รู้ว่าโลกใบนี้มีเรื่องเลวร้ายรออยู่เนี่ยค่ะเนี่ยสอนผ่านนิทานอันนี้คือแบบน่ารักมาก
อืม
we can say no
อืม
เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นพ่อแม่บอกว่าอวัยวะในร่างกายเด็กอะไรที่ใครข้างนอกจับไม่ได้จับได้แต่แม่พ่อครูคุณหมอ
อืม
แล้วถ้ามีการจับเด็กที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะขอให้เก็บความลับ ความลับอะไรที่เก็บไม่ได้
อืม
เช่นความลับที่เก็บได้อย่างเดียวคือแม่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ
อืม
แต่ความลับอื่นๆหนูต้องบอกแม่หมดอันนี้สอนให้เด็กปลอดภัยไม่ถูกล่วงละเมิด
อืม อายุเท่าไหร่ครับที่เราต้องเริ่มสอนเด็กแล้ว
ทันทีที่เด็กพูดได้ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าผู้ปกครองไทยฟังได้ไหมแต่นี่จะบอก
อันนี้น่าอันนี้น่าสนใจจังเลย
หนูนี่จะบอกผู้ปกครองว่าอวัยวะเช่นอวัยวะเพศเด็กไม่ต้องไปตั้งชื่อเล่นไม่มีชื่ออื่นนอกจากชื่อที่ใช้จริงๆใช้อะไรบางที
บางคนใช้จิมมี่จิมมี่
บางทีคำที่เป็นสัตว์ไปเลย
อืม
เช่นตุ๊กตาปลาดาวไม่ต้องตั้งเรียกอย่างที่มันเป็นเพราะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเด็กจะบอกเลยว่ามันเกิดเหตุตรงนี้ของหนู
คำอะไรที่
คำจริงๆเลยค่ะ
จู
จิ๋ม
แค่นั้นเลย
อย่าตกใจนะนี่เป็นโรคครูอนุบาลนะ
<laughs> ไม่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 เราเข้าใจหนูดีพูดคำว่าจิ๋มไม่ผิดพูดคำว่าจูได้ไหม
อย่าตกใจโอเค ไม่ผิด ได้ จูคุณ
โอเค
คุณคุณดี
ไม่เป็นไรไม่เรา
นั่นแหละแต่ว่าใช้คำนี้เห็นไหมว่ามันมีความอึดอัดเวลาที่เราใช้คำพวกนี้หนูดีทำสอนหลานตัวเอง
เออ ครับ
สอนเลยว่าอันนี้เรียกจิ๋มอันนี้เรียกจูสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเด็กก็จะเดินไปชี้ผู้ใหญ่เพราะเด็กเพิ่งเรียนอ่ะ
จิ๋ม
คนนี้มีจูคนนี้มีจิ๋ม
<laughs> เออ
แล้วเราก็จะอายแต่เนี่ยคือการสร้างความปลอดภัยให้เด็กเพราะเขาตื่นเต้นที่เขาเรียนรู้เมื่อเช้าดีจัดรายการกับคุณปูเป้ประเด็นนี้เลยค่ะสอนเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบยังไงให้ปลอดภัยจากการโดนล่วงละเมิดในวัยอนุบาล
ครับ ดี อืม
ผู้ฟังโทรเข้ามาเป็นคุณผู้ชายคุณวู้ดดี้โทรเข้ามาบอกว่าผมโดนล่วงละเมิดตอนอายุเจ็ดขวบ แล้วผมไม่เคยบอกใครจนนาทีนี้ที่โทรเข้ามาเพราะอะไรล่วงละเมิดอย่างนี้เลยค่ะเดินเข้าไปปัสสาวะในห้องน้ำชายพ่อแม่ไปห้างลูกเข้าไปปัสสาวะเองเจ็ดขวบถูกไหมคะ
ครับ
ผู้ชายเรียกเข้าไปในห้องน้ำเขาวิ่งตามเข้าไปผู้ชายเปิดให้ดูแล้วมาจับของเขาแล้วเขาก็ ตกใจว่าคืออะไรวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังจนวันนี้มีลูกชายอายุสี่ขวบโทรเข้ามาที่รายการเราเพื่อจะบอกคุณผู้ฟังอื่นๆว่าใช่ครับมันเป็นเรื่องจริงเพราะเด็กจะไม่กล้าพูด
โรงเรียนนี้มีหลายสิ่งนะฮะที่บอกเลยว่า ผมก็ถามเธอว่ามีเพื่ออะไรอย่างเช่นเห็ดครับเธอพาผมไปเก็บเห็ด แต่ระหว่างที่เดินไปเก็บเห็ดเราได้เห็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นก็คือเรื่องของการนอนกลางวันของเด็กมัน work ไหมถ้าเกิดเราได้นอน
work มากงานวิจัยในฮาร์วาร์ดเยอะมากเรื่อง nap มันมีหนังสืออันหนึ่ง Take a Nap Change Your Life แล้วแบบเขาไปทำแบบงานวิจัยใน NASA ให้พนักงานหลับตอนบ่ายแล้วพบว่าถ้าได้หลับตอนบ่ายประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ
productivity หลังจากนั้นเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ซึ่งมันเจ๋งมากอะที่แบบองค์กรในเลเวลนั้นนะให้หลับก็เลยแบบเออไอการนอนกลางวันจริงๆมันดีกับสมองเพียงแต่กฎหมายกำหนดแค่อนุบาล
ว้าว
อันนี้ต้องขอฆ่าเชื้อมือนิดเดียวนะคะเพราะว่าเห็ดมัน
ได้เลยครับ
มันแพ้เก็บไว้ให้ทีมงานเยอะแยะเลยอยากให้เขาได้เก็บกันเองด้วย
ทำไมถึงชอบเห็ด
เพราะเห็ดเวลาปลูกเนี้ยไร้สารแต่พอเข้าในตลาดมันจะมีปนเปื้อนฟอร์มาลิน
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอยากแล้วก็มีปลูกผักอยู่ข้างหลังโรงเรียนให้เบบีวิธีการเก็บง่ายมากเลยบีบตรงคออย่างนี้บีบตรงคอนะแล้วก็จับคอขวดบีบบีบนิดนึงแล้วก็บิดบิดมันจะหลุดออกมาทั้งอันเลยอย่างนี้นี่แหละ
ลองดู
เก็บแล้วให้เอากลับบ้าน
บีบตรง บีบตรงคอ
ใช่ ใช่นั่นเนี่ยค่ะก็จะมีอันใหญ่อันเล็กเยอะแยะเลย
เย่ ข้อดีของเห็ดคือ
โปรตีนเยอะมากไฟเบอร์เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเยอะคือไม่ไม่เยอะเท่าเนื้อสัตว์อยู่แล้วแต่เด็กหนูดีจะบอกว่าวันนี้เด็กหนูดีกินมังสวิรัติคือกินทุกวันพฤหัส
ครับ
ก็วันนี้คือหมี่ซั่วเพราะฉะนั้นก็จะมาจากเห็ดในโรงเรียนเนี่ยแหละ
โรงเรียนหนูดีนี่เป็นโรงเรียนที่มีหลักการมีแนวคิดที่ชัดมากครับ และพูดถึงการเข้าใจมนุษย์แล้วผมว่าผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่น่าจะบรรลุ ในทางที่เธอศึกษา ขอบคุณหนูดีนะครับวันนี้สาเรสที่มานั่งคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งเรื่องสมาธิ เชื่อว่าเราคงจะได้มีโอกาสคุยกับเธออีกหลายครั้งเข้าไปติดตามกด subscribe หน้า YouTube ของเธอด้วยนะครับ คุณลาออกจากงาน ว่าตลาดมันขาดของแบบนี้เหรอ
คงคงบอกว่าถึงจุดอิ่มตัวของอาชีพครีเอทีฟนะครับเพราะว่าตำแหน่งสุดท้ายคือ Creative Director กับการทำงาน สิบ ปี มันก็ถึงเวลาที่เราจะทำแบรนด์คนอื่นมาจนจนเรารู้จริง
ครับ
ก็อยากจะลองปั้นจริง ๆ ดูบ้างกับเงินเรา ความท้าทายมันมากกว่าที่เราจะเอาเงินนายมาแล้วก็ทำ
อืม